มกราคมนี้ชาวลัคนาราศีกุมจะเป็นอย่างไร ดาวย้ายจะส่งผลอะไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปดาวย้ายจากช่องเราครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ในเดือนมกราคมนี้เนี่ยจะมีดาวย้ายทั้งหมดเนี่ยสี่ดวงด้วยกันครับ ดาวดวงแรกเลยก็คือดาวพุธนะครับ หรือว่าหมายเลขสี่นะครับ ดาวพุธหมายเลขสี่เนี่ยจะย้ายมาที่ตำแหน่งสี่นาฬิกาครับ ส่งผลกับชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบสองมกราคม ไปจนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์ครับ แล้วก็การย้ายมาในครั้งนี้เนี่ยย้ายมาเข้าที่ช่องโชคลาภนะครับ ก็ฟังชื่อแล้วก็อุ่นใจนะ ใจชื้นขึ้นมาเลยนะ แปลว่าธุรกิจการงานหรือว่าการติดต่อที่ทำไว้นะครับ จะให้โชคครับ ให้โชคแปลว่าได้มากกว่าที่คาดไว้นะ หรือว่าได้มากกว่าที่หวังเอาไว้นั่นเองนะครับ หรือได้ในสิ่งที่ไม่ได้หวังก็ได้นะครับ โชคลาภจะส่งผลแบบนี้นะ ซึ่งก็มาจากคำพูดหรือว่าการตกลงพูดคุยเป็นหลักนะ เพราะว่าเป็นผลจากดาวพุธนั่นเองนะ หรือว่าหมายเลขสี่นะครับ ดาวแห่งการสื่อสารครับ ดาวดวงต่อไปนะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งหรือดาวอาทิตย์ครับ จะย้ายมาในตำแหน่งสามนาฬิกาครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่สิบสี่มกราคมครับ ไปจนถึงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เลยนะครับ สำหรับการย้ายมาในครั้งนี้เนี่ยเข้ามาที่ช่องความเสียหายครับ โอ้เมื่อกี้ยังฟังดูดีนะ พอมาเจออันนี้เนี่ยเหมือนกับมีโซซัดโซเซไปนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องระวังครับ ช่วยใครแล้วเนี่ยนะครับ อย่าไปหวังว่าเขาจะนึกถึงบุญคุณข้าวแดงของเรานะครับนะ เรียกว่าอะไรข้าวแดงแกงร้อนใช่ไหมนะ ไม่ไม่คิดครับ คือช่วยแล้วช่วยเลยนะครับ ช่วยแล้วคิดว่าเราเป็นการทำบุญนะ เขานึกได้ก็ดีไป แต่เขานึกไม่ได้ก็ไม่ต้องโกรธเคืองกันนะครับ ระวังนะครับจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ชักนำหรือว่านำพาให้เราเนี่ยต้องไปทำอะไรที่มันผิดกฎระเบียบนะ หรือว่าผิดกฎหมาย อันนี้เนี่ยขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าถ้าเลือกได้ถ้าไม่จำเป็นนะครับ และเรามีสิทธิ์เลือกนะครับ ก็อย่าไปทำเลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดความเสียหาย แล้วผู้ใหญ่ก็จะไม่ให้การช่วยเหลือด้วยสินี่นะครับ ต่อไปนะครับก็คือดาวอังคารครับ หรือว่าหมายเลขสามครับ จะเข้ามาในตำแหน่งสี่นาฬิกาครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่สิบหกมกราคมนะครับ จนถึงวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ สำหรับตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะส่งผลในเรื่องของโชคลาภครับ โชคลาภเนี่ยจะมาได้เนี่ยก็จะมาจากความขยันของคุณนี่แหละนะครับ คือต้องออกแรงนะครับ แล้วโชคจะมานะ นอกจากการพูดแล้วเนี่ยครับ ยังต้องกระตือรือร้นนะครับ กุรีกุจอนะครับ แสดงออกให้เห็นนะครับ ว่าเรามีความตั้งใจนะ แบบนี้เนี่ยก็ไม่หนีไปไหนนะครับ โชคหล่นทับแน่นอนนะ อันนี้บอกแล้วนะครับ ทางออกหรือว่าทางสำเร็จนะครับ ก็ลองไปทำ ถ้านอนอยู่บ้านกระดิกเท้าเฉยๆ ผมก็บอกได้เลยนะครับ โชคที่ไหนก็ไม่มาหรอกนะครับนะ ไม่มีโชคหล่นมาจากฟ้าอย่างแน่นอนครับ ดาวดวงต่อไปนะครับ ก็คือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์เนี่ยหรือหมายเลขหกจะย้ายเข้ามาในตำแหน่งสี่นาฬิกาครับ ส่งผลตั้งแต่วันที่สิบเก้ามกราคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับซึ่งเข้ามาในตำแหน่งโชคลาภเหมือนกันนะครับแปลว่าอะไรครับความขยันการไปเจรจาการพบปะผู้พูดคุยเนี่ยนะครับเผลอๆเนี่ยไปเจอกันในร้านอาหารหรูๆโรงแรมหรูนะครับอาจจะได้กินของดีนะครับได้ความสะดวกสบายนะไปคุยบนเรือยอชนะครับหรือว่าไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยาคุยงานกันก็ได้นะครับแบบนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าก็เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่สวยงามนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้พลังของดาวให้เป็นประโยชน์นะครับแต่งตัวให้ดีไปให้ตรงเวลานะครับคุยด้วยความกระตือรือร้นนะครับโดยคิดอย่างรอบคอบว่าเราจะพูดอะไรบ้างนะก็จะช่วยให้เกิดโชคก้อนโตลาภก้อนใหญ่อย่างแน่นอนนะครับดีใจกับชาวลัคนาราศีกุมจริงๆอันนี้ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดนะในเดือนมกราคมนี้ครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงถอดรหัสดาวชนดาวครับเราก็จะมาดูนะครับว่าในเดือนมกราคมที่ฟังมาแล้วเนี่ยนะครับผมจะมาเจาะลึกให้นะครับว่าแต่ละดวงแต่ละดาวนั้นเนี่ยถ้าเจอกับดาวอะไรในบาร์โค้ดชีวิตของคุณผู้ชมแล้วเนี่ยในดวงของเราหรือในบาร์โค้ดชีวิตของเราเนี่ยมีเลขอะไรรองรับอยู่ซึ่งระบบของเราเนี่ยจะบอกรายละเอียดให้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยผมจะบอกให้ว่าจะใช้ยังไงนะครับก็เริ่มต้นจากดวงแรกก่อนเลยก็คือดาวพุธหมายเลขสี่ใช่ไหมครับดาวพุธหมายเลขสี่เนี่ยเข้ามาในตำแหน่งสี่นาฬิกานะหรือว่าถ้าใครพอมีความรู้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นช่องราศีธนูแต่ถ้าใครไม่มีความรู้ไม่เป็นไรครับฟังผ่านมันไปนะก็เอาเป็นว่าเลขสี่หรือดาวพุธเนี่ยเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยช่องข้างในเนี่ยเราเรียกว่าบาร์โค้ดชีวิตครับซึ่งถ้าคุณผู้ชมมีเลขหนึ่งอยู่นะก็จะกลายเป็นสี่หนึ่งเรียกว่าเป็นคู่ฉลาดหลักแหลมอันนี้คือดีมากๆเลยถ้าเป็นคนจีนเขาเรียกว่าห่อห่อห่อเลยนะครับแบบนั้นนะแล้วถ้าเกิดว่าไปเจอสี่สองนะครับอันนี้ก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่ามันเป็นดาวคู่มิตรกันครับเรียกว่าเป็นผู้เอ่อเป็นที่รักนะไปที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเจอใครเนี่ยเขาก็ชอบนิยมชมชอบอะว่างั้นเถอะแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการพูดจาด้วยและถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลขสามอยู่นะอันนี้ก็จะเป็นสี่ สามนะสี่ สามอันนี้ไม่ค่อยดีละต้องเรียกว่าเป็นคู่ปากเสียนะหรือว่าพูดจาไม่เพราะอ่ะนะหรือร้ายแรงหน่อยนะก็คือพูดหยาบคายเลยนะครับทีนี้ถ้ามีเลขสี่อยู่อันนี้เรียกว่าคู่นักเจรจานะหรือว่าคู่นักพูดก็ได้นะแล้วแต่จะเรียกกันนะก็คือสี่ สี่นั่นเองนะอันนี้ก็คือจะพูดเยอะระวังเรื่องการพูดไม่ถูกกาลเทศะเท่านั้นเองนะแต่ว่าถ้าใครมีสตินะพร้อมดีก็จะพูดในเรื่องที่เป็นประโยชน์พูดในเรื่องที่ดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอันนี้ต้องถือว่าดีงามมากๆเลยทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลขห้าอยู่นะก็จะกลายเป็นสี่ ห้านะอันนี้เราเรียกว่าคู่สติปัญญาครับอันนี้ก็จะโดดเด่นในเรื่องของการมีเหตุมีผลนะแล้วก็มีความสนอกสนใจสนอกสนใจนะ ในเรื่องของการศึกษาหรือความรู้เป็นพิเศษนะต่อไปนะครับเลขหกนะจะเป็นสี่หกครับสี่หกอันนี้ก็จะเป็นคู่ขวัญใจก็แปลว่าโดดเด่นเป็นขวัญใจคนและถ้าเป็นเลขเจ็ดนะก็จะกลายเป็นสี่เจ็ดอ่าสี่เจ็ดอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าก็จะกลายเป็นคู่ที่เรียกว่าพูดจริงทำจริงนะคือพูดอะไรแล้วเนี่ยรักษาคำพูดพูดอะไรแล้วเนี่ยต้องทำให้ได้แบบนั้นนะไม่พูดเล่นๆนะไม่พูดอะไรมาขำๆไม่มีแล้วก็ถ้าเกิดเป็นเลขแปดนะก็จะเป็นสี่แปดอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะแปลว่าคู่พลิกแพลงนะครับก็หมายความว่าอาจจะโดนหลอกอาจจะถูกโกงอาจจะถูกผิดนัดผิดสัญญาร้ายแรงหน่อยนะก็คือมีคดีความกันเลยทีเดียวสุดท้ายนะครับแต่ยังไม่ท้ายสุดนะก็คือหมายเลขเก้านะถ้าเป็นสี่เก้าอันนี้เราเรียกว่าคู่เทคโนโลยีนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของ ไอ ที อินเทอร์เน็ตออนไลน์การไลฟ์สดนะครับการขายของออนไลน์ทุกอย่างนะแบบนั้นและท้ายสุดจริงๆแล้วทีนี้ก็คือเลขศูนย์นะครับก็คือสี่ศูนย์ครับสี่ศูนย์อันนี้จะหมายถึงคู่นักสืบแปลว่าจะมีโอกาสได้ไปล่วงรู้ความลับของคนอื่นหรือในทางกลับกันนะความลับของตัวเองเนี่ยรั่วไหลครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของอุปกรณ์การสื่อสารสมัยนี้นะพวกมือถือคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้ด้วยนะอันนี้ก็คือดาวชนดาวดวงแรกนะดวงที่สองเนี่ยที่เราจะต้องเจอในเดือนมกราคมนี้นะครับก็คือดาวอาทิตย์นะอาทิตย์หมายเลขหนึ่งใช่ไหมครับเลขหนึ่งหมายดาวอาทิตย์เนี่ยก็จะเข้ามาในตำแหน่งช่องราศีมังกรซึ่งเป็นตำแหน่งสามนาฬิกาใครมีความรู้ก็ผมพูดให้รู้แล้วว่าเป็นช่องราศีมังกรใครไม่มีความรู้นึกไม่ออกว่าช่องอะไรก็ผมพูดเป็นภาษาธรรมดาแล้วก็คือตำแหน่งสามนาฬิกานะเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนาฬิกาว่าเป็นยังไงช่องไหนนะครับความหมายนะครับในช่องนี้เนี่ยถ้าเรามีเลขหนึ่งอยู่นะก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งนะถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่งเนี่ยแปลว่าคู่แข่งขันครับทำอะไรเนี่ยอยากที่จะเป็นที่หนึ่งไม่อยากเป็นสองรองใครอ่าเรียกว่าแบบนั้นถ้ามีเลขสองอยู่ก็จะกลายเป็นคู่หนึ่ง สองเราเรียกว่าคู่แปรปรวนนะให้ระวังเรื่องของอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะเหมือนคุณสุภาพสตรีที่เวลามีรอบเดือนเลยแบบนั้นนะครับเขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวนนะแล้วก็ถ้าเกิดมีเลขสามอยู่ก็จะกลายเป็นหนึ่ง สามอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคู่ศัตรูกันนะครับแปลว่าคู่ทะเลาะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเลขสี่อยู่ล่ะก็จะกลายเป็นหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ก็จะเป็นคู่ฉลาดหลักแหลมนะอันนี้ก็จะมีสติปัญญาไหวพริบในการแก้ไขปัญหานิ่งเขาเรียกว่านิ่งนะใจนิ่งเลยนะแล้วก็ถ้าเป็นเลขห้านะครับก็จะเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับก็จะเป็นหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าอันนี้แปลว่าคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับและถ้าเป็นเลขหกก็จะเป็นหนึ่ง หกคู่นักวางแผนนะครับก็จะช่วยให้เรามีความละเอียดรอบคอบโดยเฉพาะในเรื่องการใช้เงินนะเลขคู่นี้ก็เป็นเลขคู่ที่ต้องบอกเลยว่าจะไม่ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายนะคือคิดก่อนใช้นะนึกถึงข้อดีข้อเสียทุกบาททุกสตางค์เลยถ้าเป็นเลขเจ็ดจะเป็นหนึ่ง เจ็ดแปลว่าคู่ ไฟแรงนะก็จะมีไฟในการทำงานนะครับมีความกระตือรือร้นเป็นพิเศษนะครับถ้าเป็นเลขแปดอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นหนึ่งแปดแปลว่าคู่ทำคุณไม่ขึ้นนะครับก็คือทำคุณให้เขาเรียกว่าช่วยเหลือใครแล้วมักจะเขาจะไม่เห็นหัวเรานะอันนี้ก็ระวังเรื่องของการถูกคนใกล้ชิดหรือคนที่เราไว้วางใจนะครับหักหลังด้วยเลขเก้าครับก็จะเป็นหนึ่งเก้าอันนี้คือคู่เกียรติยศนะครับคือจะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษส่วนเรื่องดีเรื่องร้ายนั้นแล้วแต่นะครับก็อยู่ที่ว่าลัคนาราศีของเราเนี่ยเป็นช่องดีหรือเปล่านะอันนี้ก็ว่ากันไปตามช่องนะที่บอกไปแล้วนะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือศูนย์นะหนึ่งศูนย์เนี่ยแปลว่าคู่ปิดทองหลังพระนะครับก็คือทำงานอยู่เบื้องหลังเก่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ออกมาเสนอหน้าหรือว่าไม่ได้แสดงผลงานเท่าที่ควรแบบนั้นก็ผ่านไปแล้วสำหรับตัวเลขนะของดาวชนดาวนะยังไม่ครบยังไม่หมดนะยังเหลืออีกสองดาวใช่ไหมดาวต่อไปนะครับก็คือหมายเลขสามหรือว่าดาวอังคารนะครับซึ่งก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งช่องราศีธนูหรือว่าช่องตำแหน่งสี่นาฬิกานะครับถ้าสามหนึ่งก็เป็นคู่ทะเลาะบอกไปแล้วนะครับถ้าเป็นสามสองอันนี้คือคู่มหาเสน่ห์ก็จะมีเสน่ห์เป็นพิเศษถ้าเป็นสามสามอันนี้ก็จะเป็นคู่บ้าพลังนะทำอะไรเนี่ยใช้แรงใช้กำลังเป็นหลักเลยนะครับไม่ได้คิดถึงเหตุและผลเท่าไหร่ถ้าเป็นสามสี่ก็เป็นคู่ปากเสียอันนี้ก็บอกไปแล้วเหมือนกันถ้าเป็นสามห้าก็จะเป็นคู่อภิสิทธิ์นะได้สิทธิพิเศษนะมีผู้ใหญ่แบ็คมีคนหนุนหลังนะครับถ้าเป็นสามหกอันนี้เป็นดาวคู่มิตรกันเลยก็คือเป็นคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยนะทำอะไรก็มีเสน่ห์หาเงินเก่งแล้วก็มีพลังทางเพศดีด้วยถ้าเป็นสามเจ็ดนะก็จะเป็นคู่อุปสรรคทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ราบรื่นนะครับมีอุปสรรคมีสิ่งที่จะต้องฝ่าฟันถ้าเป็นสามแปดอันนี้เรียกว่าคู่นักเลงคิดอะไรเนี่ยเร็วแล้วก็ทำอะไรเร็วนะไม่ได้ยับยั้งชั่งใจเท่าไหร่ถ้าเป็นสามเก้านะครับเราเรียกว่าคู่กระตือรือร้นครับก็หมายถึงความ active นะหรือว่าความที่ทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันและสุดท้ายนะครับก็คือสามศูนย์อันนี้ก็เรียกว่าคู่ เขาเรียกอะไรอ่ะคู่หงุดหงิดง่ายอ่ะนะก็คือใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนั่นเองอันนี้ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะอันนี้ก็เป็นดาวอังคารที่ย้ายมาต่อไปดาวสุดท้ายของเดือนนี้นะครับก็คือหมายเลขหกใช่ไหมครับเลขหกเนี่ยก็จะย้ายเข้ามาในช่องราศีธนูหรือว่าตำแหน่งสี่นาฬิกาเช่นเดียวกันก็จะส่งผลถ้าเรามีดาวรองรับอยู่นะถ้าเป็นหกหนึ่งก็คือคู่นักวางแผนนะครับก็บอกไปแล้วถ้าเป็นหกสองนะเขาเรียกว่าคู่ประดิษฐ์ประดอยนะครับก็จะมีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีจินตนาการในการทำอะไรแบบที่มีไหวพริบหรือว่ามีความคิดในเรื่องของการตกแต่งหรือว่าของที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามถ้าเป็นสามเป็นหกสามอันนี้คือคู่เสน่ห์อ่อนกว่าวัยนะครับบอกไปแล้วถ้าเป็นสี่ หก สี่ก็คือคู่ขวัญใจนะอันนี้ก็มีการบอกไปแล้วเหมือนกันถ้าเป็นเลขห้านะครับเป็นหกห้าอันนี้เรียกว่าคู่สุขสบายนี่เป็นเลขที่ ไม่เร่งรีบนะครับใช้ชีวิตแบบสุขสบายความรักก็เป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะมีความสุขนะไม่หวือหวาแต่ก็ไม่มีเรื่องให้กังวลใจนะเป็นเลขที่ค่อนข้างดีหกหกคือคู่เข้าสังคมนะครับก็จะมีการไปปาร์ตี้พบปะเพื่อนฝูงพบปะคนรู้จักนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเจ็ดนะจะเป็นหกเจ็ดแปลว่าเป็นคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับอันนี้ให้ระวังเรื่องของการมีการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันได้ตั้งตัวและส่วนใหญ่จะเปลี่ยนจากดีกลายเป็นร้ายซะด้วยสิส่วนเลขแปดนะครับคือหกแปดครับอันนี้ก็หมายถึงเรื่องของการลุ่มหลงนะครับเป็นคู่ที่ทำให้เรามีความลุ่มหลงมากเลยนะแล้วก็ทำให้เราตัดสินใจอะไรผิดด้วยความที่เราหลงเชื่อคนง่ายนั่นเองนะครับส่วนหกเก้านี่คือคู่ศิลปินนะครับก็จะมีอารมณ์ติดๆหน่อยหรือว่ามีอารมณ์แบบอยากไปเที่ยวอยากออกไปปาร์ตี้อยากออกไปสังสรรค์นะครับอยากออกไปพบปะผู้คนนะครับส่วนเลขศูนย์นะครับเป็นหกศูนย์ก็จะเป็นเลขคู่เงินรั่วนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้เงินมากเกินตัวหรือเรื่องความรักนะครับก็จะเป็นความรักที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะมีความผิดหวังกันได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือการถอดรหัสดาวชนดาวนะครับที่เราอาจจะเจอได้แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เราอยากจะรู้ได้ยังไงว่าแล้วเรามีดาวอะไรจะมาเจอกับดาวที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับผมได้ทำระบบที่เรียกว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มเพื่อนทาง ไลน์นะครับโดยเพิ่มเพื่อนนะใส่แอดข้างหน้านะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับซินแสนั่นเองนะแล้วก็กดปุ่มผูกดวงครับกรอกวันเดือนปีเวลาจังหวัดที่เกิดเพียงเท่านี้นะครับไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวอย่างอื่นนะสบายใจได้ไม่มีการตัดเงินอัตโนมัติแล้วก็ใส่โค้ดแนะนำว่า สี่ห้าหก นะครับเมื่อใส่โค้ดนี้แล้วเนี่ยจะเริ่มต้นทดลองใช้ได้ฟรี สามสิบ วันเลยครับหลังจากนั้นนะครับก็สามารถที่จะใช้ฟรีต่อเนื่องได้นะฮะก็เข้าไปกดเมนูแจกวันในระบบนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจกับวิธีการใช้งานก็จะได้รายได้เพิ่มด้วยนะครับช่องของเราใครที่มาฟังนะครับเราอยากจะตอบแทนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับด้วยการให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยมีทั้งสติแล้วก็มีทั้งสตังค์ครับแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา